สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับในคลิปที่แล้วเรารีวิวเจ้า Isuzu D-Max Highlander 2.5 4 ประตูเกียร์ออโต้ 2015 นะฮะอย่างที่บอกนะผมประมูลล็อตนี้มา 2 คันนะฮะเป็นปี 2015 ทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ล้างเสร็จและครบทั้ง 2 คัน เก็บสีให้เรียบร้อยครบทั้ง 2 คัน เดี๋ยววันนี้ใครที่อยากดูตัวที่แล้วนะฮะเดี๋ยวก็ไปตามดูกันได้ในคลิปเดิมรู้สึกจะเป็นตัวนู้น เดี๋ยววันนี้มีอีกตัวหนึ่งนะฮะรุ่นเดียวกันปีเดียวกันเลขไมล์พอๆกันเลยนะฮะมารีวิวให้ดูอีกคันหนึ่งเลยนะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2015 Isuzu D-Max 4 ประตู Highlander 2.5Z เกียร์ออโต้ สองคันนี้นะฮะเป็นรถประมูลนะครับจากบริษัทโอลิกลิสซิ่งนะฮะเป็นเกียร์ออโต้ทั้งคู่เลยไมล์พอๆกันนะฮะเพราะว่ามาล็อตเดียวกันเลย 90,000 กิโลเมตรพอๆกันนะครับราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ 863,000 บาท โมเดลผลิตปี 2015 จดทะเบียนก็ 2015 ไมล์แท้ๆเลยนะ 90,000 กิโลเมตรทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครอยากดูคันนี้นะตามไปดูในคลิปเก่าได้ประมาณสัปดาห์ที่แล้ว เดี๋ยววันนี้ขอรีวิวเจ้าคันนี้คันเดียวแล้วกันนะฮะป้ายทะเบียนนี้เลยนะจะได้ไม่ซ้ำกัน แต่บอกเลยนะว่าสภาพพอๆกันนะครับโครงสร้างเดิมทั้งคู่นะฮะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์ 90,000 กิโลเมตรทั้งคู่นะครับรับประกันซื้อคืนเต็มราคา แต่ด้วยความที่ตอนเข้ามาก็รอยค่อนข้างมีบ้างนะฮะกระจัดกระจาย เพราะฉะนั้นเก็บสีมาให้เรียบร้อยรอบคันแล้วนะครับทั้ง2คัน คันนี้เป็นตัว Super Daylight นะฮะปี 2015 ผลิต 2015 จดทะเบียนก็ 2015 กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะตัวรถก็เก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมนี้ไม่มีแน่นอนนะฮะไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะฮะแล้วก็ไฟ LED Super Daylight นะครับ สีบรอนซ์สดใสสวยงาม มาที่ล้อแม็กกันต่อเลยนะฮะท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับก็เป็นล้อแม็กสเปคเดิมจากโรงงานนะครับ ถือว่าได้ยางค่อนข้างใหม่นะฮะล้อหน้าเป็นดิสเบรกนะครับยางนี่ของเจ้าของเดิมให้มานะฮะของบริษัทโอลิกให้มานะครับ Bridgestone Ecopia นะครับ001นะฮะยางเบอร์ 25565 R17 นะครับ ยางถือว่าใหม่นะฮะ เป็นยางสัปดาห์ที่ 33 ปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลย เพราะฉะนั้นดอกยางสวยมากนะครับยังคมยังสวยยังลึกนะครับใช้ได้ยาวๆเลยนะครับสบายๆนะครับซุ้มล้อสวยงามนะฮะซุ้มล้อสวยงามแน่นอนนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับ มือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับมีฟิล์มมีกันขโมยให้นะครับ หลังคาเดิมๆเลยเสาอากาศแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับตัวหลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับบันไดข้างนะครับมีให้เหมือนกันนะครับสวยงามเรียบร้อยดีนะครับด้านหลังก็จะเป็นดัมเบรกนะฮะ ล้อแม็กก็สวยงามเรียบร้อยไม่มีร่องรอยของการเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดนะครับ ดอกยางสวยๆแน่นอนเพราะว่ายางปี 2020 เลยนะครับ แชสซีก็สวยงามแน่นอนนะครับแชสซีสวยงามนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมสนิมอะไรเนี่ยไม่มีนะครับกระบะหลังสวยงามไฟท้ายเดิมๆนะครับตัวนี้เป็นตัว Z นะฮะ 2.5 Z VGS นะครับ ด้านหลังก็มีกันชนนะฮะเป็นบันไดในตัวเลยนะครับกันชนบันไดในตัวนะฮะ ล้อแม็กฝั่งนี้ก็เรียบร้อยดีนะฮะ ยางก็สวยๆเลยนะครับยางปี 2020 ทั้ง 4 เส้น นะครับแหนบสวยงามแชสซี สวยงามนะฮะแชสซีสวยงามแหนบสวยงามนะครับ ไหนๆก็มาแล้วให้ดูให้มุดดูกันหน่อยแล้วกันนะสำหรับคันนี้ก็ล้อไหลก็สวยงามนะฮะเรียบร้อยดีนะครับแหนบเนิบแชสซีสวยงามเพลาล้ออะไรต่างๆก็สวยงาม นะครับไม่มีสนิมนะฮะไม่มีร่องรอยของการตัดต่ออะไรทั้งนั้นนะครับสวยงามนะครับ เรียบร้อยดีนะฮะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านหน้าเลยนะครับนะฝั่งซ้ายบันไดนี่จะสวยหน่อยเพราะว่าคนขับส่วนใหญ่ก็จะขึ้นฝั่งขวานะฮะฝั่งขวาก็อาจจะใช้งานเยอะกว่าฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายก็เลยจะเรียบร้อยกว่าล้อแม็กหน้าซ้ายก็สวยงามเรียบร้อยดีไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรยางปี 2020 นะฮะดอกสวยๆคมๆเลยนะใช้ได้อีก3ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามเบ้าโช้คสวยงามนะครับแชสซีสวยงามนะฮะโอเคภาษีนะฮะเดี๋ยวต่อให้นะครับ มิยอนะฮะเดี๋ยวต่อให้เพราะฉะนั้นหมดอีกทีปีหน้าใช้ได้ยาวๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างส่วนอื่นๆกันต่อเลยครับไป พื้นปูกระบะหลังก็มีแถมมาให้นะเป็นของโชว์รูมให้มาก็อยู่ในสภาพที่ดีนะฮะถือว่าไม่ได้บรรทุกหนักอะไรนะครับสภาพพื้นปูกระบะก็ยังสดใสสวยงามนะฮะ เรามาดูโครงสร้างหลักกันต่อเลยนะฮะเริ่มจากซอกประตูด้านขวาด้านคนขับกันก่อนนะครับแม้ว่าจะเก็บสีมารอบคันก็จริงนะฮะแต่ว่าด้านในนี่ยังเดิมหมดนะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะครับ ประตูเดิมหมดนะฮะไม่ได้ถอดไม่ได้เปลี่ยนอะไรหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะถือว่าเหนียวมากๆฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเลยนะฮะเม็ดอาร์ค สวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาอะไรแต่อย่างใดประตูเดิมหมดนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นตัวอักษรคมกริบ น็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นตัวอักษรคมกริบนะฮะประตูหลังขวากันบ้างนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามหน้าตาต้องแบบนี้นะฮะ ด้านบนกันบ้างเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงาม หลังคาเดิมๆเลยนะฮะ ไม่ได้ยุ่งอะไรไม่ได้พ่นอะไรทั้งนั้นนะครับผิวพรรณเดิมๆเพราะหลังคาส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีรอยนะเดิมๆเสาอากาศแบบมาตรฐานทั่วๆไป นะครับ มีฟิล์มหลังนะครับไล่ฝ้าหลังกระจกเดิมของ Isuzu นะฮะมาต่อกันที่เม็ดอาร์คด้านนี้กันบ้างนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะถือว่าเหนียวมากๆนะฮะโอ้โหเม็ดอาร์คยังเหนียวนะครับเม็ดอาร์คยังเหนียวดูกันพอหอมปากหอมคอประมาณนี้แล้วกันนะฮะ หลังคา ตะเข็บหลังคาถือว่ายังเหนียวนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น marking ยังอยู่ครบนะฮะ ประตูสุดท้ายประตูหน้าซ้ายนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นตัวอักษรคมกริบ น็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นตัวอักษรคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกานะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ ด้านบนบ้างเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะ ด้านหน้ากันบ้างนะฮะอาจจะดึงยากนิดหนึ่งน็อตเดิมนะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามนะครับอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับไป อ่ะคันนี้นะครับมาด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตรนะฮะ 2.5 Z VGS Turbo นะครับ136 แรงม้าพร้อมกับเกียร์ออโต้ 5 สปีดนะครับใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะครับเกียร์ออโต้ 5 สปีดนะครับแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามนะครับไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาแต่อย่างใดนะครับบ่งบอกเลขตัวถังนะฮะ MP1 TFR นะครับลงท้ายด้วย 023022 นะฮะเลขเครื่องตัวนี้ 4JK1 นะฮะ ก็แผ่นเพลทไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเก่านะครับ ซอกในเดิมหมดนะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดแก้มดูได้เลยนะฮะเดิมๆเลยหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะครับซอกในเดิมหมดแผ่นกันร้อนยังสวยงามนะครับไม่เปื่อยไม่ยุ่ยเลยนะเบ้าโช้คสวยงามนะฮะไม่มีร่องรอยของการพ่นนะครับเครื่องยนต์ใสๆเลยนะฮะ marking จุดต่างๆยังอยู่ครบนะฮะแบตเตอรี่เดี๋ยวก่อนออกรถเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะอ๋อเพิ่งเปลี่ยนมานะฮะเพิ่งเปลี่ยนมานะท่านผู้ชมแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาเพราะฉะนั้นก็ไปตามนี้นะฮะแบตเตอรี่ปี64นะเพิ่งเปลี่ยนไม่กี่เดือนเองนะนี่แบตเตอรี่ใหม่นะครับเบ้าโช้คต่างๆฐานรองแบตสวยงามนะฮะรูกลมคมกริบนะครับสภาพเครื่องยนต์ก็ใสๆ marking จุดต่างๆยังอยู่ครบนะครับหม้อน้ำเดิมๆคานหน้าเดิมนะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับแผงหม้อน้ำอะไรยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับคานหน้ารุ่นนี้ก็จะดูง่ายเพราะว่าไม่มีอะไรบังนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น marking จุดต่างๆยังอยู่ครบ marking จุดต่างๆยังอยู่ครบนะฮะรูกลมคมกริบนะฮะแก้มซ้ายเดิมหมดแก้มขวาเดิมหมดนะครับซอกในเดิมหมดนะฮะมีเบรก ABS ให้ด้วยนะครับ โครงสร้างเดิมหมดนะฮะดูได้เลยนะครับซอกในเดิมหมดนะแผ่นกันร้อนสวยงามสภาพเครื่องถือว่าใสมากๆนะฮะ นะถือว่าใสมากๆ marking จุดต่างๆยังอยู่ครบนะเพราะว่าวิ่งแค่ 90,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ บอกแล้วรถของโอลิกนี่เขาดูแลดีมากๆนะฮะซอกในเดิมหมดนะฝาโปร่งน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะครับไม่มีรอยถอดนะครับฝากระโปรงด้านในเดิมหมดไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะแผ่นกันร้อนเรียบเนียนสดใสสวยงามไม่เปื่อยไม่ยุ่ยตะเข็บเดินตรงแนวสดใสสวยงามรูกลมคมกริบนะฮะฝาโปร่งเดิมหมดนะฮะรูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกานะฮะรูกลมคมกริบตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามน็อตฝาโปร่งเดิมๆเลยโอเคเดี๋ยวขออนุญาตให้ฟังเสียงเครื่องยนต์สักเล็กน้อย โอเคเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายใช้ได้ยาวๆแน่นอนเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อเลยครับอ้าวคันนี้นะสเปคเดิมจริงๆเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะฮะ แต่ว่าตัวนี้ก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็ไม่อยากซักเดี๋ยวมันจะแห้งไม่สนิทเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นก็เปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับแต่คันนี้ก็เปลี่ยนมาในสไตล์หนังดำด้ายแดงนะครับหนังสีดำด้ายสีแดงนะเป็นหนังเทียมสวยๆเลยแน่นอนนะแผงประตูอะไรยังอยู่ในสภาพที่ดีสวยงามนะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆยังอยู่ในสภาพที่ดีสวยงามเรียบร้อยดีนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรแผงประตูด้านข้างก็สวยงามเรียบร้อยดีนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้มีฟิล์มลามิน่าขอบพระคุณครับโอลิให้ฟิล์มลามิน่าเรามาด้วยเยี่ยมเลยนะครับ เบาะหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะเปลี่ยนจากเบาะผ้ามาเป็นเบาะหนังเทียมหนังสีดำด้ายสีแดงนะครับอยู่ในสภาพ ใหม่แน่นอนนะฮะเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับนี่นะฮะแผงประตูอะไรสวยงามเรียบร้อยดีนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับ เบาะหนังหุ้มให้ใหม่นะฮะสวยงามเรียบร้อยดีมีที่เท้าแขนให้เรียบร้อยสวยงามนะฮะ เพิ่งทำให้ใหม่แผงประตูสวยงามเรียบร้อยดีนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลย นะครับสดใสสวยงามนะฮะ ฟิล์มรอบคันลามิน่ามีให้เรียบร้อยเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ พร้อมใช้ได้ยาวๆนะครับดูได้เลยครับสภาพเบาะสวยๆเลยฮะสภาพเบาะ สวยๆเลยแผงประตูสวยๆเลยนะฮะโอ้ถือว่าใช้รักษามากๆนะฮะ ถือว่าใช้รักษามากๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปลองขับกันเลยครับพี่น้องไปคันนี้เป็นกุญแจธรรมดานะครับ ไม่ใช่ปุ่มสตาร์ทนะฮะแต่ว่ามีรีโมทให้กุญแจสำรองมีให้ครบนะมีมือช่วยจับในการขึ้นลงก็ถือว่าง่ายเลขไมล์ปัจจุบันนะฮะ 95,000 กิโลเมตรนะก็พอๆกับคันนู้นนะฮะสองคันนี้สภาพใกล้เคียงกัน ระบบแอร์กันก่อนร้อนเหลือเกินเป็นแอร์ manual นะฮะปรับความแรงได้4ระดับนะฮะแล้วก็ปรับอุณหภูมิแบบ manual นะครับปรับทิศทางได้3ทิศทางมีไล่ฝ้าหลังให้ด้วยนะครับโอเคนะฮะแม้ว่าจะเป็นแอร์ manual นะฮะแต่ความเย็นนี่ เย็นแน่นอนนะฮะเย็นสบายแน่นอนนะครับไม่ว่าจะแอร์ดิจิตอลแอร์ manual ความเย็นเท่ากันนะครับหน้าจอเป็นแบบคลาสสิกนะฮะแต่ก็เล่นได้หลายอย่างนะฮะเล่น MP3 ได้นะครับ Bluetooth ได้นะฮะ USB ก็ได้ AUX ก็ได้ถือว่าเล่นได้ครบเลยนะฮะเครื่องเสียงก็ใช้งานได้ตามปกติ
สิ่งหนึ่งที่ผมได้นำเรียนท่านประธานก็คือ ขอให้ท่านประ
โอเคเล่นได้นะ CD ก็เล่นได้นะครับ คอนโซลกันก่อนละกันนะฮะคอนโซลหน้ามาด้วยพลาสติกนะฮะวัสดุเป็นพลาสติกสีดำก็เรียบเนียนสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัย AIRBAG คู่นะฮะวัสดุถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะมีเก๊ะเก็บของให้ตรงนี้เท่ๆด้วยนะครับเพดานนะฮะถือว่าสวยงามนะข้อดีของรถบริษัทอย่างหนึ่งก็คือเขาห้ามที่จะตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะฮะห้ามเปลี่ยนห้ามจงห้ามเจิมนะครับห้ามตกห้ามแต่งเครื่องเสียงอะไรทั้งนั้นทุกอย่างต้อง original เดิมๆจากโรงงานนะครับสภาพเพดานก็ถือว่ายังสวยงามมากๆนะครับสวยงามมากๆห้องโดยสารก็กว้างค่อนข้างกว้างเพดานสวยงามเรียบเนียนนะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีมีช่องเก็บแว่นให้เท่ๆด้วยที่บังแดดนะครับมีกระจกแต่งหน้าให้น่าจะข้างเดียวนะ ข้างเดียวจริงก็ต้องสไตล์รถผู้ชายขับกระจกมองหลังก็แบบธรรมดาทั่วๆไป นะครับมีมือจับขึ้นลงนะครับ ระบบเกียร์กันบ้างระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้5 speed นะฮะแล้วก็มี manual mode ให้ด้วยเนาะใช้งานง่ายๆเพิ่มลดเกียร์ได้นะครับมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับมีร่องวางแก้วน้ำให้เท่ๆเบรกมือแบบธรรมดาทั่วๆไปเนาะแล้วก็มีที่เท้าแขนนะฮะก็ยังสวยงามเรียบร้อยเก๊เก็บของก็โล่งๆไม่มีอะไรนะพวงมาลัยนะฮะไม่มี multi อะไรนะฮะเรียบเนียนสวยงามนะครับเป็นหนังสีดำนะฮะตัดกับวัสดุสีเงินนะครับแล้วก็มี AIRBAG นะครับกระจกมองข้าง ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะฮะแต่ว่าพับด้วยมือนะฮะส่วนกระจกด้านในนะฮะกระจกก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะที่คนขับจะเป็นแบบออโต้ central lock ใช้งานได้ตามปกตินะฮะแล้วก็มีฟิล์มลามิน่าให้ด้วยเนาะกระจกเนี่ย แม้ว่าจะพับด้วยมือนะฮะแต่เลนส์ด้านในนี่ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับปรับด้วยระบบไฟฟ้านะแต่เวลาพับนี่ต้องพับด้วยมือเนาะ อ่ะโอเคก็ใช้งานได้ตามปกตินะฮะ มีช่องอันนี้ช่องหลายช่องรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วๆไปนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเก๊ะใส่ของนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าคันนี้ สำหรับรถบริษัทเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะฮะมาดูสำเนากันก่อนเลยนะครับ สองคันนะฮะที่จอดอยู่เนี่ยรุ่นเดียวกันปีเดียวกันเลยนะฮะมาล็อตเดียวกันปี 2015 นะครับจดทะเบียนมิถุนายน 2015 ภาษีเดี๋ยวต่อให้นะหมดอีกทีปีหน้านะป้ายเดิมๆกรุงเทพรถมือแรกนะฮะจากโอลิกลิสซิ่งนะครับบริษัทนี้ดูแลรถดีมากๆเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตรนะฮะ136 แรงม้าเลขตัวถังนะลงท้ายด้วย 023022 เลขเครื่องยนต์ลงท้ายด้วย 2707 นะครับใครอยากดูเล่มจริงก็ทักฝ่ายขายกันมาได้นะฮะแล้วก็ คู่มือใช้งานยังอยู่ครบเลยนะโอ้เล่มหนาเตอะเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเนาะ อันนี้ อึ๊บ อ่ะโอเคโอ้โหอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะทั้งซีดีสอนวิธีใช้งานนะคู่มือใช้งานอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยยังอยู่ครบเลยนะฮะคู่มือใช้งานนะครับคู่มืออะไรเนี่ยความบันเทิงเหรอแล้วก็อะไรไม่รู้นะเต็มไปหมดเลยนะฮะอ่ะไม่เป็นไรนะฮะมันเยอะเหลือเกินนะฮะเอาเป็นว่ามีครบนะฮะโอลิกจัดให้เราครบทุกอย่างนะทั้งกุญแจสำรองก็มีนะฮะสมุด warranty เดี๋ยวมาดูซิ ว่า เนี่ยฮะของโอลิกรายละเอียดเป็นยังไงของบริษัทโอลิกนะออกรถนะฮะกลางปี 2015 6 ปีพอดีนะฮะเพิ่งครบรอบ 6 ปีไปพอดีกับคันนี้นะฮะออกปี 2015 นะฮะก็โอลิกนี่เช็คศูนย์ตลอดนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ก็บางที book ก็ไม่ค่อยได้ลงเนาะเขาจะออนไลน์เข้าคอมพิวเตอร์หมดแล้วเพราะฉะนั้นคันนี้คู่มืออาจจะไม่ได้ลงมือไม่ได้ลงเขียนเป็นปากกาเนาะแต่ว่า โอลิกเนี่ยเช็คศูนย์ตลอดแน่นอนนะรวมถึงเราก็เช็คเลขไมล์ให้แล้วว่าเลขไมล์แท้แน่นอนเช็คศูนย์ตลอดนะครับโอเคกับคันนี้นะอายุรถ6ปีไมล์ 95,000 กิโลเมตรเดี๋ยวไปลองขับกันเลยสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาลองขับกันต่อเลยนะฮะกับคันนี้ดีเซล 2.5 ลิตรเกียร์ออโต้5 สปีดนะครับไมล์ 90,000 นะครับ เดี๋ยวเราถอยไปยาวๆก่อนละกันเนาะเพราะว่าพื้นที่อาจจะคับแคบนิดนึงนะฮะพื้นที่อาจจะคับแคบนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวถอยไปยาวๆนะแต่ว่าบริษัทนี้นี่ดูแลรถดีแน่นอนนะฮะเช็คศูนย์ตลอดเนาะ คันนี้รู้สึกผมเคยเอาไปขับทางไกลก็ขับดีมากนะฮะขับดีมากช่วงล่างดีเหมือนรถใหม่เลยนะครับ ยางก็ถือว่าใหม่นะปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลยนะฮะทดสอบ อัตราเร่งกันหน่อยสินะฮะเครื่อง 2005 เกียร์ออโต้ก็ถือว่าพุ่งใช้ได้นะฮะพุ่งใช้ได้นะครับแอร์เย็นสบายระบบเบรกดีเยี่ยมทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมนะฮะ เดินหน้าถอยหลังใช้งานได้ตามปกติพวงมาลัยนะฮะก็ถือว่ากำลังพอเหมาะพอดีกับมือนะครับไม่เบาจนเกินไปนะแล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไปก็ค่อนข้าง firm ค่อนข้างแน่นนะครับสำหรับรถใหญ่ๆเนี่ยที่เน้นการบรรทุกแล้วก็เนี่ยวิ่งทางไกลเนี่ยพวงมาลัยอาจจะไม่ได้เบาหมุนติ้วได้เหมือนพวกอีโคคาร์นะเพราะว่าเขาเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะเวลา รถเสียการทรงตัวนะฮะหรือว่าสะบัดอะไรเนี่ยรถที่พวงมาลัยแน่นๆหนักๆเนี่ยก็จะควบคุมรถได้ดีกว่าพวงมาลัยเบานะครับก็ตามสไตล์รถใหญ่ก็จะน้ำหนักพวงมาลัยก็จะประมาณนี้แหละแต่ช่วงล่างถือว่าดีนะฮะนุ่มนวลนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับไป อ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครนะฮะที่มองหารถในสไตล์ปิกอัพนะฮะใช้ได้ทั้งงานบรรทุกแล้วก็ใช้ได้ทั้งงานครอบครัวก็แนะนำเจ้านี่เลยนะฮะ Isuzu D-Max Highlander 4 ประตูเกียร์ออโต้ 2.5Z ปี 2015 ไมล์ 90,000 นะครับรถบริษัท Olic Leasing นะฮะบริษัทนี้เลยบอกเลยนะฮะว่าเช็คศูนย์ตลอดนะฮะทุกหมื่นกิโลเมตรเช็คศูนย์ตลอดไม่มีหลุดไม่มีขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องประวัติการดูแลรักษาเนี่ยเขาดูแลดีจริงๆนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะว่าจะดูแลไม่ดีนะครับอะไรถึงดิวเปลี่ยนเขาเปลี่ยนอะไรถึงดิวถ่ายเขาถ่ายนะโครงสร้างเดิมหมดทั้ง2คันเลยนะฮะปี 2015 ทั้งคู่ไมล์ 90,000 ทั้งคู่นะฮะก็ใครที่ชอบนะฮะก็อย่าช้านะครับคันนี้นะฮะราคารถใหม่ป้ายแดงนะ 863,000 บาทนะครับวันนี้นะฮะอายุรถ6 ปีนะฮะอายุรถ 6 ปีกับเลขไมล์ 90,000 ก็ตกปีละหมื่นกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ ก็ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะเราขายอยู่ 599,000 บาทนะครับทั้ง 2 คันเลยนะ 599,000 บาทเราพิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้นะฮะราคาเงินสดกันก่อนเลยนะฮะราคาเงินสด ลดให้เลยเหลือเพียง 559,000 บาท 559,000 บาทนะครับเงินสดนะฮะแต่ถ้าใครที่จัดไฟแนนซ์นะครับพิเศษยิ่งกว่าเดิมนะขอยอดจัด 300,000 ขึ้นไปนะฮะ จัดไฟแนนซ์นะลดให้เลยเหลือเพียง 519,000 บาทนะซึ่งถ้าเครดิตดีก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะฮะ 519,000 บาทพิเศษเฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับแล้วราคานี้นะฮะยังมี warranty ให้เหมือนเดิมนะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะผมจะเอารถเข้าศูนย์อีซูซุเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีนะแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะรีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับที่ Line Official ID Line @19SP ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันท่านผู้ชมที่ต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรีแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวแบบด่วนๆจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นนะฮะฝากท่านผู้ชมดูแลถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.